สำหรับเดือนแห่งความรักอย่างนี้นะครับผมมีเมนูที่ดีต่อสุขภาพดีต่อหัวใจมาแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำกันครับ สำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับแค่เป็นเบาหวานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจเยอะขึ้นกว่าคนทั่วไปแล้วครับแล้วยิ่งเป็นเบาหวานแล้วคุมไม่ดีปล่อยให้น้ำตาลสูงมากๆเนาะน้ำตาล100 200 300ไปมีโอกาสเป็นโรคหัวใจมากขึ้นกว่าคนอื่นแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นการคุมเบาหวานให้ดีคุมน้ำตาลให้ดีทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับคุมความดันคุมไขมันนะครับทุกอย่างนะครับสามารถทำให้ลดการเป็นโรคหัวใจในอนาคตได้ครับเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานต้องดูแลหัวใจสำคัญมากๆเลยครับและ Eat with Doctor สัปดาห์นี้นะครับเมนูไข่ตุ๋นสมุนไพร ไปทำกันเลยครับ กลับเข้ามาในครัวแล้วนะครับกับเมนูไข่ตุ๋นสมุนไพรนะครับเป็นเมนูง่ายๆที่ผมจะมาทำให้ดูในวันนี้นะครับมาดูส่วนประกอบกันเลยอันแรกนะครับใช้ไข่ไก่พริกไทยนะครับ ผักชีใบกระเพรานะครับ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยผมมีนมสดนะครับแล้วก็น้ำเปล่านะ อันนี้เป็นกระเทียมนะครับกระเทียมนี้ก็ตามตำราสมุนไพรโบราณเขาบอกว่าสามารถบำรุงหัวใจได้นะครับ ใบขึ้นช่ายนะครับแฮม วันนี้ผมใช้ซึ้งมานึ่งไข่ตุ๋นแต่ว่าถ้าใครบ้านไม่มีซึ้งนะจะอยู่คอนโดทำง่ายๆใช้ไมโครเวฟก็ได้นะครับโอเคมาเริ่มเลยแล้วกัน เริ่มที่ไข่นะครับผมใช้ไข่ไก่2ฟอง ตีไข่ให้ฟู พอตีให้เข้ากันนิดหน่อยนะครับก็เริ่มใส่น้ำเปล่าแล้วก็นมนะครับเสร็จแล้วก็ใส่พวกส่วนประกอบสมุนไพรที่เราหั่นเตรียมไว้เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็แฮม ใส่เกลือนิดเดียวพอนะครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันให้มันฟูๆเลยครับ การที่เราใช้เวสตีเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเอาอากาศเข้าไปในไข่ทำให้มันฟูขึ้นเนาะเสร็จแล้วนะครับก็เอาที่เราตีเสร็จแล้วเนี่ยใส่เข้าไปในอุปกรณ์นึ่งได้เลย เสร็จแล้วเราก็เอานี่เข้าซึ้งนะครับไปนึ่งประมาณสัก5นาทีให้ไข่ตุ๋นเซ็ตตัวครับ อันนี้ก็มีน้ำแล้วก็ตั้งไฟนะครับในขณะที่เรารอไข่ตุ๋นเซ็ตตัวนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเป็นเดือนแห่งความรักผมก็อยากจะมาแชร์วิธีการดูแลเนาะคนในครอบครัวที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานนะครับว่าถ้าเกิดภาวะน้ำตาลต่ำจะต้องทำยังไง ภาวะน้ำตาลต่ำในผู้ป่วยเบาหวานนะครับก็คือถ้าเกิดว่ามีน้ำตาลน้อยกว่า 70 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะถือว่าน้ำตาลต่ำต้องให้การรักษานะครับทำยังไงในทางการดูแลผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเรามีกฎของ 15 เขาเรียกว่า 15 rules นะครับก็คือถ้าเกิดเจอว่ามีน้ำตาลต่ำเนาะอาจจะเป็นอาการวิววิวใจสั่นเหงื่อแตกเหมือนคนหิวข้าวนะครับให้เจาะน้ำตาลก่อนเลยเนาะคว้าเครื่องเจาะน้ำตาลมาดูซิว่าน้ำตาลต่ำจริงหรือเปล่าถ้าเกิดต่ำจริงน้ำตาลน้อยกว่า 70 นะครับก็ควรจะต้องหาน้ำหวานประมาณสัก 15 กรัมให้กินเข้าไปนะครับเป็นน้ำหวานเข้มข้นประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะผสมน้ำแล้วก็ให้ผู้ป่วยกินนะครับแล้วก็หลังจากนั้นรอสัก 15 นาทีให้เจาะน้ำตาล confirm ดูซิว่าน้ำตาลที่ต่ำเนี่ยขึ้นมาหรือยัง ถ้าเกิดว่าขึ้นมาแล้วโอเคก็ไปหาของกินนะครับเพื่อให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นมาได้แต่ถ้าเกิดว่าน้ำตาลยังต่ำอยู่เหมือนเดิมเลยครับหาของ 15 กรัมน้ำหวาน 1 ช้อนโต๊ะกินเข้าไปใหม่ 15 นาทีเจาะใหม่ทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับเราเรียกว่ากฎของ 15 ผู้ป่วยเบาหวานที่รู้ตัวว่ามีภาวะน้ำตาลต่ำบ่อยๆควรจะต้องรู้นะว่าเราจะหาความช่วยเหลือเนี่ยยังไงต้องโทรหาใครต้องกดเรียกใครนะครับในกรณีที่มีอาการน้ำตาลต่ำจะได้ขอความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีครับ นี่สวยงามไข่ตุ๋นเซ็ตตัวดีนะครับแล้วก็ดูมีไฟเบอร์สมุนไพรที่เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เสร็จไปแล้วนะครับกับเมนูไข่ตุ๋นสมุนไพรสำหรับ episode นี้นะครับในเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผมก็อยากจะอวยพรให้ทุกๆคนนะครับดูแลคนที่เรารักดีๆไม่ใช่เฉพาะที่เป็นแฟนกันเนาะคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวนะครับสามารถแบ่งปันความรักกันได้นะครับแล้วก็ติดตาม episode หน้าของ Eat with Doctor นะครับว่าจะมีเมนูอะไรอร่อยๆมาแบ่งปันกัน Eat with Doctor ครับหมอปิยาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ